สื่อการสอนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เรื่องภาษาไทยและตัวอักษรไทย จัดทำโดยนางสาวอัจจิมาศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา ตัวชี้วัด อธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทย และปฏิบัติตนได้ถูกต้อง สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย การแสดงความเคารพ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความสำคัญของภาษาไทยและตัวอักษรไทย 2. วิเคราะห์ความสำคัญของภาษาไทยและตัวอักษรไทย 3. เห็นคุณค่าและตระหนักในการใช้ภาษาไทยและตัวอักษรไทยให้ถูกต้อง ภาพดังกล่าวคือภาพอะไร ภาพศิลาจารึก ศิลาจารึกมีความสำคัญอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ เป็นแท่งหินสี่เหลี่ยมที่สลักอักษรไทย สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นในสมัยสุโขทัย ทำให้เรามีภาษาไทยใช้จนถึงทุกวันนี้ ภาษาไทยและตัวอักษรไทยแสดงถึงความเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ เป็นภาษาประจำชาติ มีทั้งภาษาพูด ภาษาเขียนที่เป็นเอกลักษณ์ และลักษณะเฉพาะที่แสดงถึงความเป็นไทย นักเรียนจะรักษาภาษาไทยและตัวอักษรไทย ซึ่งเป็นสมบัติของชาติอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ พูด อ่าน และเขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์และสำเนียงของภาษาไทย นักเรียนวิเคราะห์แถบข้อความเกี่ยวกับการพูด อ่าน และเขียนภาษาไทย สมชายพูดกับเพื่อนโดยใช้คำหยาบ การพูดอ่านและเขียนภาษาไทยไม่ถูกต้อง นิดหน่อยพูดกับคุณครูด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ถูกต้อง ฟ้าใสออกเสียงพยัญชนะรอเรือกับลอลิงได้ชัดเจน ถูกต้อง ชัยวัฒน์พูดกับผู้ใหญ่จะลงท้ายด้วยคำว่าครับเสมอ ถูกต้อง เกษมชอบนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาใช้กับภาษาไทย ไม่ถูกต้อง หลักการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ออกเสียงตัวสะกดพยัญชนะให้ถูกต้อง ใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะและเหมาะสมกับบุคคล เรียงลำดับประโยคให้ถูกต้อง ใช้ให้ถูกกับลักษณะนามของสิ่งต่างๆ เช่น ปากกาหนึ่งด้าม ใช้ถ้อยคำสุภาพ ไพเราะ และมีความกระทัดรัด พูดหรือแต่งประโยคให้มีความสมบูรณ์ครบถ้วน ทั้งส่วนที่เป็นภาคประธานและภาคแสดง สรุปนะคะ ภาษาไทยและตัวอักษรไทยเป็นมรดกที่สำคัญของชาติไทย เป็นทั้งสัญลักษณ์และวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ